มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สรพงศ์ชาตรีเสียชีวิตแล้ว นับเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ เมื่ออดีตพระเอกสรพงศ์ชาตรีนั้น ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง เสียชีวิตแล้วสิริอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ โดยเพจดาราภาพยนตร์ได้เผยแพร่ข้อความว่า นับเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญอีกหนึ่งครั้ง ของวงการบันเทิงเมืองไทยกับการจากไปของพระเอกนักบุญ พี่เอกสรพงศ์ชาตรีที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง ที่ลุกลามเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ณ ห้องพักผู้ป่วยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สิริอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พี่เอกสรพงศ์ชาตรีมีชื่อจริงว่าพิทยาเทียมเสวต ภายหลังเปลี่ยนเป็น กรีพงษ์เทียมเสวต เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ถึงกลางยุค แปดสิบ และยังคงมีชื่อเสียงในอาชีพการแสดงมาจนถึงปัจจุบันค่ะ อาลัยสรพงศ์ชาตรีเสียชีวิตแล้วหลังล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณสรพงศ์ชาตรีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ